สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเอาเสียง ดนตรีนะครับ เสียงดนตรีที่ใน ในช่อง ที่เขาแจกฟรีกันนะครับ เอามาใช้ใน การทำคลิปของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆเข้าไปนี่ก่อนเลยนะครับ YouTube แอป YouTube นี่ครับ นี่ผมจะเอาใน ในช่องของผมเองเลยนะครับ มาทำให้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปที่คลิปที่เราต้องการจะเอานะครับ คลิปตัวนี้เนาะ คลิปตัวนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คลิปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด แชร์เลยครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ออกเลยครับ ออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่านะครับ S A V E นี่ครับ save form net นะครับ จิ้มเข้าไปเลย นี่ครับ ก็จะวิ่งมาหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ เราก็กดค้างไว้เลยนะครับ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ ที่เรากดค้างไว้มันมีคำว่าวางอยู่นะครับ มันจะมีคำว่าวางอยู่ แล้วก็กดตรงที่คำว่าวางนะครับ กดค้างแล้วกดคำว่าวางนะครับ นี่ มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ นี่ที่เราแชร์มาเมื่อกี้นะครับ แจกซาวด์ดนตรีนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์นะครับผม ตอนนี้ข้างบนก็มีลูกศรวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ออกมาเลยนะครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ เรามันโหลดสักพักนะครับ โหลดสักพักหนึ่ง โหลดเสร็จมันก็จะแจ้งให้เราทราบนะครับ ตอนนี้ข้างบนก็ยังเป็นลูกศรแวบแวบแวบอยู่นะครับ แสดงว่ายังโหลดไม่เสร็จนะครับเนี่ยเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราไปดูที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะครับ กดเข้าไป นี่ครับ มาแล้ว นี่ไงครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ นี่ห้านาทีจุดสองเจ็ดนี่นะครับ กดเข้าไปฟังได้ โอเคครับได้มาแล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับเพื่อนๆเราไปที่ อ่านี่ครับ KineMaster นะครับเราจะตัดต่อ อ่าเราจะตัดต่อเราก็ต้องมาที่ KineMaster อยู่แล้วนะครับ นี่แล้วก็มา เวลาเราจะตัดต่อนะครับสมมุติว่าเนาะ เพื่อทุกคนก็ตัดต่อเป็นอยู่แล้วเนาะครับก็เอาวิดีโอเข้ามาลง นะครับผมหาวิดีโอมาสักตัวหนึ่งสมมุติ อ่าผมเอาวิดีโอตัวนี้นะครับ เข้ามาลงแบบนี้แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ พอได้วิดีโอมาอย่างนี้แล้วทีนี้เป็นมันก็เป็นวิดีโอธรรมดาครับ อ่า ทีนี้เราจะเอาวิดีโอที่เรามาใช้อ่าวิดีโอที่เรา อ่าเอามาเมื่อกี้นะครับอยู่ในแกลเลอรี่เอามาใช้เราก็กดไปที่ layer นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปกดที่ media ด้านบนนะครับ นี่เราก็แปะดูที่ดาวน์โหลดนะครับนี่นี่มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ D O เนี่ยครับดาวน์โหลดนี่ครับเนาะ นี่ครับ เราก็กดเข้าไป เราก็กดตกลงนะครับนี่มันก็จะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะเข้าวิ่งเข้ามานี่เลย วิธีการใช้นะครับผม เพื่อนๆต้องจิ้มเข้าไปที่เนื้อของเพลงนี้ก่อนนะครับของดนตรีนี่นะครับ จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลูดขึ้นไปนะครับลูดขึ้นไปลูดขึ้นไป เนี่ยครับมันจะเห็นลูกศรวิ่งออกมาจากตรงนี้ครับเป็นการลูดเสียงออกมาจาก ตรงนั้นนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับนี่มันจะออกมาอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยไอตัวดนตรีออกมาแล้วนะครับ ไอตัวที่ว่าไอตัวเนี้ยที่มันบังๆอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวสีเหลืองบังๆเนี่ย เราก็มากดด้านซ้ายนี่เลยครับถังขยะนี่มันก็จะออกไปเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับวิธีการใช้ก็แค่นี้นะครับมันก็จะได้เสียงออกมา แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรบังแล้วทีนี้เราก็ลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะได้เสียงออกมาเลยนะครับ วิธีการเบานะครับเพื่อนๆบางคนก็ ไม่ได้ลดเสียงมันเนาะ ผมฟังแล้วก็มันก็จะดังกว่าเสียงคนนะครับ เพื่อนๆก็จิ้มลงไปที่เนื้อวิดีโอนี้ครับแล้วก็จิ้มไปที่ลำโพงนี่ครับ แล้วก็ลดเสียงตรงนี้ลงนะครับลดเสียงตรงนี้ลง ให้มัน ให้มัน balance กับเสียงเรานะครับให้มันเบากว่าเสียงเรา เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ พอลดได้พอดีที่เราต้องการแล้วเราก็ติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับนี่นะสมมติเอาเมาส์แค่ เอาแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ติ๊กถูกนี่ครับ ทีนี้เสียงมันก็จะเบาแล้วครับทีนี้
เหลียมาบ่ได้
เนี่ยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็แค่นี้นะครับ วิธีการเบาเสียงเนาะแล้วก็รูดเสียงออกมานะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ วิธีการใช้วิธีการดึงเอามาใช้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญนะครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ